วันนี้จะพาไปชม unseen ของจังหวัดพังงาที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตามากๆ และวันนี้เบียร์จะพามาเที่ยวอ่าวพังงาที่ไม่ใช่ทริปธรรมดาแต่เดินทางกับเรือปาร์ตี้ลำใหม่ล่าสุดของภูเก็ต เดินทาง premium trip กับ SEANERY ซึ่งแน่นอนว่าการบริการดีมาก คุ้มกว่านี้มีอีกไหม ได้ชม unseen ของจังหวัดพังงาพายเรือแคนูที่เกาะห้องฟรีบุฟเฟ่พรีเมียมสองมื้อ แถมยังมีดีเจเปิดเพลงปาร์ตี้บนเรือ วันนี้จะพาไปดูว่าเราไปไหนกันบ้างไปกัน ทริปนี้เรือออกจากภูเก็ตถึงท่าเรือแล้วเช็คอิน รับ wristband ที่ท่าเรือมีบริการห้องน้ำ จากนั้นเดินไปขึ้นเรือไม่นานมาก มีบริการรถสองแถวไปส่งที่ปลายสะพานด้วย นี่ไงพระเอกวันนี้เรือลำใหม่ของเราพี่ๆ SEANERY ก็จะนำทางเราไปที่ที่นั่งนะคะ ระหว่างที่รอพี่ๆพนักงานเตรียมเรือก็มีเสิร์ฟ welcome drink อร่อยมาก ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง ระหว่างทางสามารถสั่งเครื่องดื่มบนเรือได้เลย แต่เครื่องดื่มต้องจ่ายเองนะ นั่งเรือไม่นานก็ถึงมื้ออาหารกลางวันของเราวันนี้ค่ะ แต่ละเมนูน่ากินมาก หลังจากมื้อเที่ยงไม่นานพี่ๆเสิร์ฟผลไม้กันอีกแล้ว เสิร์ฟกันไม่หยุดเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเกาะห้องจุดที่เราจะมาพายเรือแคนูกัน อันนี้ก็จะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ทนไหวสวย เรือแคนูหนึ่งลำจริงๆนั่งได้ประมาณสองท่าน แต่ถ้าตัวเล็กหน่อยสามท่านพี่เขาก็พายไหวค่ะ บรรยากาศของเกาะห้องก็จะเป็นแบบพวกเขาหินปูนต่างๆ อันนี้จะเป็นไฮไลท์มองขึ้นไปเป็นหัวใจ เราขอแวะไปถ่ายคลิปหน่อยดูบรรยากาศกันไปก่อนนะทุกคน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราหมดเวลาสนุกกับการพายเรือแคนูแล้วค่ะ ขึ้นเรือมาพี่ๆเขาเสิร์ฟน้ำแตงโมอีกแล้วอันนี้ฟรีนะ ขึ้นมาแล้วใครจะพักผ่อนถ่ายรูปชิลๆบนเรือหรือลงเล่นน้ำก็ได้ ส่วนวันนี้เราขอเป็นคนที่ยืนถ่ายรูปถ่ายคลิปสวยๆค่ะ เรือมีน้ำจืดให้ล้างตัวแถมพี่เขามีผ้าเย็นสดชื่นสดชื่นมาให้ด้วย ห้องน้ำอะไรก็สะดวกสบายไปหมดโอ้ยอะไรมันจะดีขนาดนี้ แต่ของดีมันไม่ได้หมดแค่นั้นค่ะ เรือไม่ได้มีชั้นเดียว ชั้นสองถ่ายรูปสวยมากได้บรรยากาศแบบคนละ feel เลย ถ้าเดินขึ้นไปอีกหน่อยเป็น daybed คนที่ชอบแดดก็จะชอบมุมนี้มากๆ ระหว่างที่เราสำรวจเรือเรือก็กำลังล่องไป unseen ของพังงาแล้ว การลงเขาตะปูต้องเปลี่ยนเป็นเรือหางยาวเสื้อชูชีพมีบริการให้ครบทุกคนไม่ต้องกลัวเลย เดินทางถึงแล้วเขาตะปูเขาพิงกัน บนเกาะมีสินค้าที่ระลึกขายมีห้องน้ำให้บริการ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยพอเราไปถึงช่วงบ่ายคนก็จะไม่เยอะมาก ตอนกลับมาถึงเรือพี่ๆเขาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ ใครอยากซื้อเครื่องดื่มเพิ่มเติมตอนไหนก็สั่งที่บาร์เรือได้เลย และก็ถึงเวลาอาหารมื้อที่สอง หลังมื้ออาหารก็เสิร์ฟพานาคอตต้าอีกแล้วค่ะ อร่อยมาก หลังจากนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆบนเรือสั่งเครื่องดื่ม drink กับเพื่อน ชมบรรยากาศ sunset จากเรือแล้วก็ได้เวลาสนุกแล้วค่ะ
I like to party.
นอกจากจะสนุกกับปาร์ตี้แล้วบรรยากาศ sunset ระหว่างล่องเรือคือมันดีมาก ฮ่า วันนี้ก็เป็นอันจบทริปแล้วค่ะ ไว้ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะ